สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Notemarukung อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยครับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับของทางช่องเนี่ยครับ request มานะครับว่าอยากให้เปิดกล่องสายน้ำแห่งนภานะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสายน้ำแห่งนภากันเลยนะครับ เดี๋ยวไปตัดซองกันแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
One eternity later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดซองกันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแถวที่หนึ่งกันเลย round one โอเค มาลุ้นกันเลยนะครับที่ซองแรกว่าจะเป็นอะไร โอเค การ์ดชุดนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดชุดที่เหมาะสำหรับคนที่จะจัด deck เรคควอซ่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เรคควอซ่าบ้างไหมนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยครับเขาจะมีการ์ดใช้งานนะครับสำหรับ deck เรคควอซ่าด้วย ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับหรือต้องการเปิด deck จะจัด deck เรคควอซ่านะครับ ก็แนะนำให้เปิดกล่องนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใช้งานส่วนใหญ่ครับจะอยู่ในกล่องของกล่องมัง Perfect ละฟ้านะครับ ก็ถ้าเกิดจะจัดของนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ของบางส่วนจากกล่อง Perfect ละฟ้าด้วยนะครับ โอเคครับผม มาครับซองต่อไปเวฟชิบโอ้มาลุ้นกัน โอเค อ่าออกใบแรกเลยโลคอนฮิฮิดารุมะ ยานากิแล้วก็โอ โอเป็น rare นะครับซินเดอร์ โอเค rare ใบที่หนึ่ง มา มาลุ้นกันต่อ โอเคครับปึ๊บโอ้โมโคโคใบนี้นะครับเป็นใบที่ใช้งานนะครับกับ deck เรคควอซ่าด้วยนะครับเพราะว่า deck เรคควอซ่าเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับสำหรับใส่ในการใส่ใน deck แล้วก็ดึง Energy สายฟ้าจากในหลุมนะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้คู่กับเมลีฟนะครับเพราะว่าเป็นร่างวิวัฒนาการนะครับมาติดให้กับโปเกมอนบน bench ของเราหนึ่งตัวนะครับโอเคปกติเขาจะใส่ประมาณสามใบกันนะครับสามคู่นะครับแซนแพนบาอปปุปึ๊บฮาเนโกโอเค ใบนี้ก็ใช้งานนะครับ แล้วก็แฮปปี้นัสโอเคครับ ต่อไปเลยมาลุ้นกันซองต่อไปเวฟชุบโอเค ออโรราเอเนจีเอเรซันโอโดชิชิคาจิชูแล้วก็โอ้เป็นอะไรเอ่ย มาลุ้นกัน อ้าว Triple R Triple R เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ Triple R กล่องนี้สีประมาณนี้ อืม คิดว่าน่าจะเป็นธาตุมังกรนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นดูข้างๆกันดูก่อน อ่า ถ้ามีรอยเล็บอย่างนี้ธาตุมังกรแน่นอนครับ ก็มังกรกล่องนี้ก็จะเป็น วี แม็ก ก็เรคควอซ่า โอเค เรคควอซ่ามาแล้วครับโอเค ได้แล้วหนึ่งตัว อือหื โอเค แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้กี่ใบ เพราะว่าถ้า rare ออก เจ็ด เราก็จะลุ้นระดับ R R R ขึ้นนะครับ แปด ใบนะครับ โอเค โพพอโก ยาคูเดะ แล้วก็ แล้วก็ เฮ้ย rare โอเค เลจิเอเรคินะครับ rare ใบที่สอง มาครับ ลุ้นซองต่อไปกัน เว็บ โอ้โยวาชิ โอโดชิชิ เอเรซันโพพิอุส แล้วก็ โอ้ม้วนคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่อง ม้วนมังกรบินนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับเล่นกับ deck วาทะโกะนะครับผม โอเค มาจ้า ลุ้นกันซองต่อไป วืบปุ๊บ โอเค มา Toy Catcher Shelda ไมนัน พาเนโก แล้วก็ โอ้ใบอะไรเอ่ย แล อาร์ อาร์ นะครับ เออะมังกร มังกรไคริวกับ เลควาซ่า น่าจะเป็นเลควาซ่านะครับ เพราะว่าตัว วี แม็ก มาแล้ว โอ้เลควาซ่า ได้ครบคู่แล้วนะครับ โอเค ก็ต้องหาประมาณอีก สาม คู่นะครับ เพราะเวลาการเล่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นประมาณ สี่ สาม นะครับ โอเค ความตั้งมั่นของฮิกานะ โคโมรุใบนี้ก็จัด deck ได้เขามี deck ของเขานะครับพาโซฟิจิโอ แล้วก็คิเทลุกุมะ โอเค ไป ลุ้นต่อไป ไปต่อเลย เว็บจุ๊บ โอเค เนนโดแซน บาโอกิ ลากิ แล้วก็โอ้อานี่เลยโบบันเดอร์ นี่ครับเป็น deck เล่นของเขานะครับ เพราะว่าถ้าของเขาเนี่ยครับเขาจะมี หนึ่งร้อย damage แล้วก็ถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้มีตัวนับ damage วางอยู่ ถ้าโจมตีนี้ครับจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ damage เลย ซึ่งจะเอาไว้เก็บพวก monster ที่เป็นพวก V นะครับ ซึ่งเก่งมากเลยใช้แค่ สอง จี แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเป็น deck ที่น่าเล่นนะครับเขาเรียกว่าเป็น Anti V นะครับ deck นี้เนี่ยออกมาแบบน่าสนใจมากเล่นคู่กับตัว Quick Shooter นะครับ Inteleon นี่เก่งมากเลย deck นี้นะครับ โอเคครับต่อไปเว็บมาริยาคุเดนุยโคคุมะคิวคอนยานาปุ แล้วก็ uncom อะไรเอ่ย โอ้สับเปลี่ยนโปเกมอน โอเคครับ เรามาลุ้นต่อ อ่าเดลิวโอโดชิชิ แซนยานากิ ปึ๊บปึ๊บอะไรเอ่ย R R R สีเขียวเขียว เดาว่าน่าจะเป็นอ้าวโอลอดนั่นเองโอเค V Max มาเป็นคู่ โอเคหมดแล้วสองคู่แล้ว โอเคฮะ V Max เราน่าจะหมดละเพราะว่า V Max หนึ่งกล่องน่าจะมีแค่สองใบแค่นั้นเองนะครับ โอเคพาเชนชานะนุยโคกุมะ กาลาดารุมักกะ แล้วก็สับเปลี่ยนโปเกมอน โอเคครับซองต่อไปมาลุ้นกันวุบ นี่เลยเทือกเขาแห่งพายุโอ้การนี้การใช้งานนะครับสำหรับ deck มังกรเลยนะครับแล้วก็เล่นกับ deck เรคควอซาได้ยาจิรอนทัสเบ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บแลฟุบโอ้เรจิดาโก อันนี้ของเขาก็เล่นได้นะครับคือถ้าตั้งต้นของเขาเนี่ยสองจี้พืชหนึ่งจี้ไฟตีสองร้อยสี่สิบแต่ถ้าเกิดเขามีตัวนับ damage เนี่ยก็จะลดลง damage ละยี่สิบนะครับถ้าเลือดลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ dam อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโดนไปหนึ่งร้อยยี่สิบ damage เนี่ยการโจมตีของเขาก็จะเป็นศูนย์เลยนะครับ ก็ถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับแล้วเป็น deck one prize ด้วยนะครับ ก็น่าน่าสนใจในการจัด deck นะครับเพราะว่าการติดจี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยสำหรับ deck deck นี้นะครับโอเคมา และใบที่สี่ลุ้นกันต่อ มาครับปึ๊บ ถุงมือยางบาโอปูแซนแพนเด็กนักเรียนชายแล้วก็โมโคโคโอเค ได้มาเพิ่มแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีทั้งหมด V สองใบนะครับแล้วก็ V Max สองใบแล้วก็ Rare สี่ใบโอเคเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าฝั่ง Rare เนี่ยครับจะออกเจ็ดไหมถ้าออกเจ็ดเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่ระดับ double rare เนี่ยครับ รวมถึง เอส อาร์ ทั้งหมดนะครับมาเรามาลุ้นกันต่อนะครับก็ต่อไปเนี่ยครับก็จะเป็นอีกแถวหนึ่ง round two โอเค มาลุ้นกันซองแรกครับ เว็บฟึบ โอเคเดลิวบาโอปุ โอเคเมริฟฮิฮิดารุมะแล้วก็ อันคอมนี่เทือกเขาแห่งพายุใบที่สองโอเคครับไป ลุ้นกันต่อซองต่อไป แวบ ฟุบ ไฮซุปเปอร์บอลเด็กนักเรียนชายพราโซ ทัตสึเบ แล้วก็โออานะครับนี่แรนโดรอสไปครับใบที่ห้าแล้วแรใบที่ห้า ซองต่อไปครับผมมาครับ โอเคฟุบ ถุงมือยางฟรีจีโอ ไมนัน ยาจิรอน แล้วก็ บาคุกาเมสมันดูยังไงก็เป็นเต่านะ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่มังกรเลยนะเนี่ย ตัวนี้เนี่ย โอเคครับ ซองต่อไป วุ๊บ เนนดอล ยาโนกิ บาโอกิ นุยโคคุมะ แล้วก็อาใบที่หก นี่ วิกทีนี่ มาจ้า ขออีกแค่ใบเดียวเนาะ จะได้ลุ้นอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นแปดใบ แล้วก็ลุ้นระดับ ยู อาร์ ด้วย มารุยาคุเดะพราโซ บาโอปุ คาจิชู แล้วก็ม้วนคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่องนะครับ ม้วนแห่งมังกรบิน โอเค ต่อไปจ้า มาลุ้นกันวุบ ความตั้งมั่นของฮิกานะ ไมนัน ดารุมากะ บาโอกิ แล้วก็โอโออาอา อาอาอย่างนี้เขียวหรือเปล่า รอลุ้นดูเขียวไหม อ้าว ถ้าเขียวเอ๊ะ อะไรเอ่ย เขียวก็น่าจะเป็นตัวโอลอตตัวเดียวเนาะ น่าจะเป็นโอลอตอื้อเกลือ ซ้ำนะครับ โอลอตมาขอสองใบเลย เกลือจ้าด สมชื่อมหาเทพคนเก็บเกลือนะครับ โอเค ต่อไป Toy Catcher เอเรซา ฮิฮิดารุมะ ยาจิรอน แล้วก็ พาเชน ไปครับ เราเปิดกันรวดเร็วมากเลย ไปเลย โมโคโคใบที่สาม คิวคอน เมรียานับปุ แล้วก็ แล้วก็ โอโออานะครับ โอเค เรามาลุ้นกัน ตอนนี้มีทั้งหมด หก ใบละ โอเค มาลุ้นกัน โอ้ซีกา ใบครับ ใบที่เจ็ด ขอแค่นี้พอเนาะ อย่ามาออกเพิ่มละ โอเค จะได้ลุ้นอีกฝั่งหนึ่ง วาวาราชิโลคอนฟรีจิโอรากิ แล้วก็ โอ้แฮปปี้นัสมาทั้งคู่ ร่างพื้นฐานกับร่างวิวัฒนาการ ซองต่อไปครับ Aurora Energy คาจิชู ชานา ยาคูเด แล้วก็ แล้วก็ โอ้ อะไรเอ่ย อา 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 สีอย่างนี้ มังกรหรือเปล่า มีเขี้ยวมังกรน่าจะเป็นไคลิว ลุ้นกันไคลิวไหม ธาตุมังกรก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ก็เป็นขาไคลิว มาจ้า โอเค ตัวนี้ก็เล่นได้นะ มีเด็กของเขาด้วย มาครับ โอเค ตอนนี้ทั้งหมด วี สี่ ใบ แล้วก็เราเหลือทั้งหมด ห้า ซองนะครับ เอส อาร์ ยังไม่ออก โอ้ รอบนี้ เอส อาร์ ออกช้ามาก ลุ้นกันหยดสุดท้ายจริงๆกว่า เอส อาร์ จะออกนะครับ มาครับ ซุปเปอร์บอล โพโพโก เชลดา เด็กนักเรียนชาย เอส อาร์ ไม่เอาตัวนี้นะ เด็กน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย แล้วก็ทารุเปิลโอเค เด็กน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกมานี่คือโคตรเกลือกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แอปริล บาโอกิ เชลดา แซนแพด แล้วก็ แล้วก็ อะไรเอ่ยวืบลุ้นกัน ลุ้นกัน โอ้ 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 เอส อาร์ งั้นเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นทีหลังนะครับ โอเค เอายังไงดี อ่า ใส่ซองไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราตั้ง ใส่ซองก่อน ใส่ซอง แล้วเดี๋ยวเราตั้งแยกไว้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาลุ้นซองอื่นกัน ตอนนี้ เอส อาร์ แล้ว โอเค ฟุบ คิเทกุรุมะ โคโมลู โพพิอุส แล้วก็มารุดารุมากา แล้วก็ไอศครีมลุ้นโชค ไปลุ้นกันเลย อย่าแลออกมาอีกตัวหนึ่งนะ อย่างเกลือเลยครับผม โอเค หน้ากากจากโลกวิญญาณ เมลีฟ ฮาเนโกะ โรคอน แล้วก็ อ๋อ สีแดงๆ อาร์ อาร์ น่าจะเป็น อืม น่าจะเป็นไฟเนาะ อุกามอส โอเค อุกามอส วี มาเลยครับ โอ้ ตอนนี้เราได้ ห้า ใบ เอส อาร์ โอเค เจ็ด ใบ แปด ใบ โอเค แลน่าจะหมดแล้วครับผม มาเลย Happiness Lucky มากันครบ พราเซล ยานับปุ แล้วก็บาคุกาเมส โอเค มาซองสุดท้าย เอส อาร์ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไร วืบ อืม ดูธาตุก่อน ดูธาตุก่อน โอ้ ธาตุพืช น่าจะเป็นตัวเดียวนะครับ น่าจะเป็นโอรอด ลุ้นกัน โอรอดไหม โอรอดวี โอ้ย อย่างเกลือ บอกเลย กล่องนี้โคตรเกลือนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่สลิปก่อน แวบ แวบ ปุ๊บ โอเค โอ้โห มา สรุปผลประกอบการกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ห้า ใบ อันนี้ วี แม็กซ์ สอง ใบ แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง ใบนะครับ โอเค ก็ปรากฏว่าเราได้ทั้งหมด แปด ใบนะครับ กล่องนี้ แล้วก็เป็น โอลอต นะครับ ร่าง V เนี่ยถึง สาม ใบนะครับ ก็จะมี เอส อาร์ หนึ่ง ใบ แล้วก็ Triple R ไอ้ อาร์ อาร์ สอง ใบนะครับ สาม ใบ โอ้โห มาเยอะเกิน หรือว่าเราต้องจัดเด็กนี้เล่นแล้วเนี่ย มาขนาดนี้แหละ โอเค แล้วก็เด็กควอซ่านะครับ ได้ครบคู่พอดี งั้นเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ หาที่เหลือต่อนะครับ เพราะจะได้จัด deck เพิ่มนะครับ ก็เป็น deck ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรคควอซ่าเนี่ย โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไคริวนะครับ อุกามอส แล้วก็โอลอต วี Max นะครับ ทั้งหมด แปด ใบ โอเค แล้วก็ R ที่ใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็จะมีนี่เลยโบวันเดอร์นะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือเรจิดาโก้นะครับ ใบนี้แหวบขออภัยครับพันทำหล่น โอเค ก็อันเนี้ยสองใบนี้คือเป็นแรที่เล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้สรุปเลยว่าเกลือเกลือมหาเทพคนเก็บเกลืออีกหนึ่งกล่องแล้วนะครับ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะครับ หรือว่าเข้ามาดูนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมรบกวนให้กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ส่วนกล่องหน้าเราจะเปิดอะไรเรามาลุ้นกันเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ